Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
ครับ ก็ ขบวนแห่นาคกันครับสนุกสนานครับตามรถแห่ครับ หลังจาก สวดเรียบร้อยครับ จากโบสถ์พระก็แห่กันไป นำนาคเข้าโบสถ์ครับ ก็แห่ ตามรถแห่สนุกสนานกันครับ บรรยากาศสนุกสนานมากเลยครับ
สา ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อิติอดิเรกเนสีสวัสดีพิโรมอุตตมโยขึ้นเป็นวันดี เป็นวันบริสุทธิ์เทพบุตรโมรยาออกจากราศีหนีจากนินเบื้องเมฆอุตตมเรกทิพวิมาน บริวารหลายกองพร้อมขอนบน้อมถวายขอให้หายถึงความโศกอุตตมโยส่วนมโยกูลาโลกภาษาศาสตร์ตั้งไว้ว่าดีฝูงข้าทั้งหลาย จึงพร้อมกันมาบายสีเจ้านาคจะลาจากเคหาเพื่อว่าจะได้ตอบแทนคุณบิดามารดาพ่อแม่เจ้านาคเอ้ยเจ้านาคยามเมื่อเจ้าอยู่ในท้องแม่ มารดาแม่เจ้าก็ลำบากทุกยากจึงแสนโอดเผ็ดร้อนเพียนตนขึ้นผมตรงข้าวแม่เจ้ากินบ่ได้เพื่อรักษาลูกน้อยในอุทร จะนั่งนอนก็ลำบากขันบวชทศมาสิบเดือนบรบวนแล้วลงกำมัสวาจึงพลัดออกจากท้องแม่มารดา เอ็นหลวงขาดพ่อหอยเอ็นน้อยขาดพ่อพันแม่เจ้าเจ็บตนอยู่ในเนื้อเอ็น อยู่ในขี้แม่เจ้านี้ทนทุกอย่างไป ยิงไล่จนเป็นตุ่มเจ้านาเอ้ยเจ้านา แม่เจ้าอดสากินน้ำหอนแสนกันบ่อยากกืนข้างก็ฝืนก็ยันเป็นโรคแห่ง ท้องกูบ่ตึงเป็น น้ำหอนปรุงนี้ลงบ่ได้จำให้แม่สมเจ้านาเอ้ยเจ้านา
พี่ขอโทษ
ครับก็พานาคเข้าโบสถ์แล้วครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับ